กราบสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้เรามากับ ทีมทีมอะไรนะ
ตกปลาหนองคาย
ทีมตกปลาหนองคายเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะครับ
เออ
คนแรกนะครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับผมกุ้งนะครับนักกุ้งนะครับ
ครับพี่กุ้งนะครับ
ครับ
วันนี้พาเข้าหมาย
สวัสดีครับตีนะครับ
น้องตีรูปรอนะครับผม แล้วก็
ก๊อฟครับ
น้องน้องก๊อฟนะครับ
ก๊อฟเมาครับ
ครับนงครับนง
ครับพี่โหน่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้พี่โหน่งบอกว่าจะมีเกมให้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าหมายกันก่อน
คนตั้งเกมผมว่าไม่รอด
ใครแพ้โดนหยิกไข่
โอเค เดี๋ยวไปชมกันผลงาน เดี๋ยวเรามา
ที่เหมือนตี้จะมีแววเลยตี้
เรามาตกลงกติกากันนะครับอ่ะพี่กุ้งนะครับเรียนเชิญครับผมกติกาของวันนี้นะครับ
อืม วันนี้นะครับใครใครแพ้ก็ แต่งหน้านะครับแต่งหน้าโดยการเอาถ่านนะครับมาแต่งนะครับแล้วก็ เต้นด้วยนะครับ บัมบัมบัมนะครับ โดยกติกาคือ ปลาที่ได้นะครับ ถ้าสั้นกว่าขวดนี้นะครับ โดนครับอ่าใครแห้วก็โดนครับจะมีสองคนที่โดนคือ ไม่ไม่เกินขวดนี้โดนกับไม่ได้ปลาโดนนะครับสมมติว่าคุณได้ปลาคนละตัวถ้า สั้นทั้งสองคนก็ป่าวิชมกันครับครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใครจะรอดไม่รอดครับเดี๋ยวดูนักกีฬาครับนักกีฬา
ครับผมอ่ะคนแรกครับผม สามคำความมั่นใจ อันนี้คือกำลังแห่นไก่นะครับคำนี้
คำแรกนะครับ
เป็นไงครับวันนี้ความรู้สึกมั่นใจไหมครับ
มาเต็มครับ
มาเต็มปากเลยนะครับผมไก่
ครับ ไก่
โอเคครับ เป็นไงครับวันนี้รู้สึกว่า
เอ่อ จะ สงสัยหน้าคงผมคงหล่อเหมือนเดิม
<laughs> ครับผมต่อไปน้องตี้นะครับ นะน้องตี้ความมั่นใจหน่อยแล้ววันนี้
นี่ผมให้สามคำเลยครับ ไม่น่ารอด
โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไป ดูความสนุกความมันความฮาของการตกปลาวันนี้นะครับกับทีมงานตกปลาหนองคาย โอเคครับมาแล้วครับตัวแรกนะครับผม ก็ไซส์
สวยไหมสวยนะ
ไซส์ก็ เดี๋ยวนะครับ
เออเดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวลงน้ำ
เดี๋ยวลงน้ำนะครับ ขอบคุณพี่กุ้งนะครับวันนี้พามาเข้าหมายนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกประเดิมนะครับนี่นะครับ ตัวแรกนะครับผมมาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผม อย่างน้อยเราก็ไม่โดนแต่งหน้าแล้วครับวันนี้ <laughs> โอเคครับถ่ายภาพครับ มาแล้วนะครับผมรอดแห้วพอดีนะครับวินาทีสุดท้ายของเรานะครับผม
ที่จัดช่วยได้
นี่นะครับ
ส่งตรงคอไปเลยครับ
บ่นตั้งแต่เช้าว่าไม่อยากบาปนะครับพอถึงวินาทีสุดท้ายเป็นไงครับ
รอดแห้วอยู่ครับ
<laughs> สุดยอดครับ
เฮ้ย
ลึกเลยครับ เอาครีมไหม
โอ้
นี่ ลึกเลยครับลึกๆนะครับผม
ไข่เต็มท้องเปล่าไม่ใช่ไข่ใช่ไหม
น่าจะนะครับผม
ปลาไข่
แต่เดี๋ยวอันนี้ไข่จริงๆนะครับนี่ <laughs> สุดยอดครับกดเลย
รอดตายครับ
นี่กี่ไม้ครับเมื่อกี้
อ่าตีไปไม้เดียวครับ
โอ้โห
ตีไปไม้เดียว
ยอดเลยครับผม
ทีมงานอาร์ตี้กับ เอ่อคุณครูอีกท่านหนึ่งเฝ้าไว้นะฮะไม่ได้เลยนะฮะ
นี่มันขี่
ตีไปไม้เดียวครับ กาแลนครับกาแลน
นะครับโชว์นะครับ
กาแลนครับกาแลน โอ้เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
โอ้โห
เต็มลำคอลึกเลย
ลึก ครับผม กดไลค์ครับ
ไม้เดียวครับ วันนี้สองแต้มนะครับสองแต้ม
โอเคครับขอบคุณครับ ว่าไงครับ
อัดเต็มปากแล้วครับบุหรี่
ตอนนี้เรากำลังเตรียมทำอะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวคอยชมดีกว่าครับ
ตอนนี้เราก็กำลังตำนะครับภาษาอีสานเรียกว่าตำมือนะครับ มือนี่ก็เป็นถ่านกับขี้เกียร์นะครับผสมกันแต่วันนี้เราจะเมคอัพโดย artist นะครับ artist ที่ไม่แห้วนะครับสำหรับคนที่แห้วนะครับ ดูครับฟังเสียงตำนะครับผม เราจะให้ คนที่ ชนะนะครับวันนี้ได้แต่งหน้าคนที่แห้ว แล้วคนที่แห้วก็จะได้ขับรถกลับนะครับไปซื้อของผ่านเซเว่นเซเว่นก็ต้องลงไปแบบสภาพนั้นเลยนะครับผม
แอดมินตกปลาหนองคายหน้าดำเข้าเซเว่นเนาะ
ไหนมันได้ที่ยังไหนทดสอบดูก่อนนะครับทดสอบดูก่อน
ยอม
<laughs> ทดสอบดูก่อนมันได้ที่ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ได้แล้วใช่ไหมเราไม่ทดสอบเลยเหรอ
ไม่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 
<laughs> คุณครูแนะนำตัวหน่อยครับเพิ่งมา
สวัสดีครับเอ่อครูเน็ตครับผม
ครับ
ครับก็มาก็ มาทีหลังเพื่อนนะครับก็เมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ แต่ก็ได้ปลาครับสองแต้มครับ หลุดหนึ่งครับ หลุดหนึ่งแล้วก็ได้วันนี้ได้สองแต้มครับผม
ถ้าไม่นับปลานิล
ปลานิลก็เยอะครับ อ่า ครับก็ฝาก
มีอะไรจะฝากสำหรับคนที่แห้วไหมครับ
คนที่แห้วก็ โอ้ก็ไปพัฒนาฝีมือมาใหม่นะครับขนาดให้มาก่อนแต่เช้าผมมาสิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงผมสองแต้มครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดนะครับครูเน็ตนะครับผมนี่นะครับคนที่จะ make makeup ของเรานะครับวันนี้นะครับพร้อมไหมครับเราจะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เราจะมีหนวดฮิตเลอร์มี หมีแพนด้าใช่ไหมครับหมอแลบ
ประมาณนั้นครับเดี๋ยวให้ให้ผู้ที่ให้คนชนะ ให้คนชนะทำโทษคนแพ้ครับเดี๋ยว
อ่าฮะ
คุณเน็ตให้ให้คุณเน็ตดีกว่าครับคุณเน็ตแก แก่แล้ว
แกแกแกฮอตวันนี้แกฮอตอ่า
แกฮอตแกฮอตให้นะถอดถุงมือแล้วคุณเน็ตถอดถุงมือแล้วครับ
ถอดถุงมือแล้วนะครับผมนี่ครับถอดถุงมือแล้วครับ
เออถอดถุงมือมาแล้ว
ถอดกางเกงด้วยครับคุณเน็ตถอดกางเกงด้วย
โอ้ ให้เลือกเอาจะจะดมหำหรือว่าจะให้ทาหน้าครับ
อ่า นี่นะครับสำหรับบุคคลที่ตั้งกฎกติกานะครับพี่กุ้งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กุ้งครับผม
คือ คือคือจะบอกว่าอะไรอ่ะ ผมเอาปลาขึ้นฝั่งนะ
อะไรครับ
ตัวนี้สองโลกว่าแล้ว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่นับครับไม่นับ
ไม่นับครับ
นับไหมนับไหม
ไม่นับครับ
ไม่นับครับไม่นับ
ไอเดียว
ถ้างั้นผมผมก็หลุด
อะไรนะกติกาว่าอะไรนะอะไรนะ ให้ให้ดมหำเหรอ
จะดมหำหรือว่าจะเอา ผ่านทาหน้าครับมีให้สองตัวเลือก
มึงมึงทำไมมึงโหดร้ายอย่างงี้วะเด็ด เอาครับเราแพ้เราก็ต้องยอมรับนะครับตามกติกานะครับ
แต่จริงๆ
อ่า
พี่กุ้งนี้ได้ไซส์เกือบเกือบสองโลนะครับผมเห็นอยู่ นิดเดียวนะครับยกขึ้นมาแล้วนะครับ
ขาดครับ
ขาดนะครับ
สายพีขาด
จริงๆถ้าถ้าเราตั้งกฎตอนแรกว่ายกขึ้นมาแล้วหลุดบนฝั่งนี่ถือว่านับนี่ก็รอดนะครับผมวันนี้
เออ เออ รอดรอดครับรอดหลายคน
ถือว่ายังอ่อนประสบการณ์ในการเอาปลาขึ้นฝั่ง
เอาในในในเมื่อเราเป็นคนตั้งกฎแล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับยอมรับกับสิ่ง
นี่เอาขอเสียงตบมือหน่อ
เอาระแวงระแวงระแวง
ย พี่กุ้ง
ระแวง
พี่กุ้งจะรับผิดชอบคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
เอาเหรอ
ทุกคนครับ
ไหนไหนมีใครอีกครับ
โอ้
เอานี่ไงครับคนนี้
หลุดครับหลุด วันนี้หลุดครับยอมรับครับ
นี่หลุดทุกคนครับผม
ยอมรับสภาพครับ
อ่ะให้ให้ให้พูดก่อนก่อนที่จะโดนประหารครับ
เอ่อ
จะฝากอะไรถึงลูกถึงเมีย
น้ำตาจะไหล เอ่อ
เดี๋ยวก๊อฟแม่งเล่นเยอะไปแล้วก๊อฟ
เออเดี๋ยว
นี่ครับน้องตี้ครับผม
เดี๋ยวนะครับตั้งครับ
เฮลวันนี้
น้องตี้ตื้อตั้งนานสุดท้ายใครเอาไปครับ
คุณเนทเอาไปครับตอนสุดท้าย
ให้รูปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
ตื้อเฝ้าตั้งนานคุณเนทเอาไปครับหยอดหลุมเดียวไม้เดียวเรียบร้อย
ไม้เดียวครับไม้เดียว
โอ
คุณเน
้ย
ให้รูปได้แค่ครั้ง
ทสุดยอดจริงๆครับ
อารมณ์ประมาณเหมือนอกหักจีบตั้งนานใช่
เดียวนะครับรูปลงอย่างนี้นะครับ
โอ
ไหม้
ตามจีบตั้งนานสุดท้ายเขามาพาก
ให้ครั้งเดียว
ให้ครั้งเดียว
ไปครับ
อือฮึ
ให้ให้รูปได้ครั้งเดียว
ให้ครั้งเดียว
อ่าเดี๋ยวสำหรับ
ครั้งเดียว
คนที่แห้วนะครับยืนเรียงแถวเลยครับยืนเรียงแถวเลยครับ
ให้รูปได้ครั้งเดียวรูปได้ครั้งเดียว
เอาหนวดฮิตเลอร์ก่อนอันดับแรกฮิตเลอร์ก่อนทุกคน
เออมือเลยเนี่ย
เอาฮิตเลอร์ก่อน
รูปได้ครั้งเดียว
โอ้ติดดีนะวะ
โอ้นะครับ
โอ้ยสะใจคุณเนตระบาดนี่
สุดยอดครับครูเนตนี่มามาที่หลังด้วยนะครับมาประมาณกี่โมงนะครูเนต
โอ้สิบโมงกว่าแล้วครับ
สิบโมงกว่านะครับ
สิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก๊อฟก๊อฟมึงทำอะไรก๊อฟใจเย็นก๊อฟ
อ่ะน้ำอีกน้ำ น้ำอีกน้ำอีก
นะไม่
ขนแห้วไม่มีสิทธิ์เรียกร้องนะครับ
ครูเนตนี่รู้สึกมันเก็บกด
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วน้ำใครหลอดใครว่ามึงเอาหลอด
หลอดผมหลอดผม
โอ้โดนเสื้อโดนเสื้อโทษทีโดนเสื้อละ
เนอะ
เป่าเอาเป่าเอาเป่าเป่าเอาเป่าเสื้อ
อือหือ
เสื้อทีมตกปลาเราสีขาวนี่ใครเป็นคนออกแบบครับ ถ้าเป็นลุย
สปอน สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์เป็นคนที่เหตุได้ครับ
ถ้าเป็นลุยแบบว่าไหมนานาช้างน้ำนี้คือเป็นสีโคลนทันทีอ่ะใครก่อนครับ
เราต้อง
ต้อง
แล้วแต่แล้วแต่ผู้ชนะ
หัวหน้าเผ่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอดมินนะน่าจะมาความเป็นการส่วนตัว
ต้องหัวหน้าเผ่าก่อน
แล้วแต่
ให้มันเลือก
ให้มันเลือกให้มันเลือกแต่ผู้ชนะ
ต้องหัวหน้าเผ่าก่อนครับ
อ่ะหัวหน้าเผ่า
ให้มันเลือกให้มันเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเผ่าขอขอหนวดฮิตเลอร์นิดนึง
เออ
มันไม่ออกอ่ะ
ต้องเอาน้ำอีกต้องเอาน้ำอีก
เออ
เหมือนแมวเลยครับ เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
กะเอาขูดหน้าเลยอะ
มึง มึงมึงมีอะไรครับข้องใจหรือเปล่ามึง
สครับผิว
เอาก็ตามกติกา
ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวรูป
มือเดียวมือเดียว
มือเดียวรูปลง
อ๋อมือเดียว
เอามือเดียว
จริงๆเอาไอ้เศษเศษนี่ออกก็ได้นะเพราะมันติดมืออยู่มันจะขูดหน้า
เออ
บอมันจะขูดมัน
อืม
เออไม่ใช่
จะเป็นห้อยเออ
เอาเอาพี่พี่เอาเอามา
คุณนะเออ
เอาเฉพาะดำๆ
เออ
เออ
มาสิเนี่ยเออ
เอาใส่นี้เอาใส่นี้
เออ
เอาแต่ติดมือ
เอาเฉพาะดำๆมาสิ
เออ
ซุ้มเสียดมาดิ
เอ
เอ
อ
อ
ติดนะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ <laughs> มึงเฉย
มันจะติดนะ
เดี๋ยว
อ๋อสองมือได้ไหม
รูปได้ครั้งเดียวรูปได้ครั้งเดียว
มือเดียวมือเดียว
มา
มือเดียวครั้งเดียวมึงเอาตรงไหน
ต้องต้องผ่ากลางหน้าเลย
มึง
เออ
เออต้องใช่ใช่
มึง
สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องข้างล่างขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้คืนหูดัง
อ่า
สามสอง action
ผมฝากไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่คนนี้นะเมื่อกี้
ผม ผมฝากไว้ก่อนนะครับครั้งหน้าอย่าพลาดนะ โอเคครับต่อไปครับต่อไป
มาครับ
โอ้นี่รูปหล่อครับตอนนี้หล่อมากเลยครับผม
อันนี้มันนั่นโพด เออเอาออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะขูดนะ
เออ เออเออ
รูปได้ครั้งเดียว
ดูนะครับจากหน้าตาหล่อๆนะครับคอยดูครับถอดหมวกกันไหมเดี๋ยวติดหมวกติด
เออ เออออกหลายแท้
เออรูปได้ครั้งเดียว
หมวก
อืม
ทำไมต้องเป็นผม
ก้มพี่ก้ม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 เดี๋ยวมันโดน
สามสอง
ยอมรับสภาพครับโอเคครับ ตามเกมตามเกม
วันนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ตามเกมครับ เป็นไงครับ
เข้าป่า ต่อไปน้องตี้นะครับผม น้องตี้นี่รู้สึกสั่นๆนะเนี่ย
พูดแต่ตี้ตี้มันหมดแล้วแหละมันไม่ติดหรอกนี่ตี้นะ
ยังไงเป็นรูปเอาตรงนั้นน่ะตรงแป้นน่ะตรง
อันนั้นตรงนั้นนั้น
มึงไปเติมใหม่อีก
แป้นนะ
นั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทวน เอาออก ดูอย่างนี้เลย
เดี๋ยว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 
เออนั่นแหละนั่นติดอยู่แค่นั้นแหละพอแล้ว
เป็นไงครับ
โอ้ผมนะผมยอมนะ <laughs> อันนี้ยอมจริง
โอ้โห
อ่ะสามสอง
เต็มหน้าครับเต็มหน้า แค่นี้ต้องมีการชำระ บอกก็เลย
อ่ะยืนเรียงแถวหน่อยครับ
ยืนแถวครับยืนแถวยืนแถว
ยืนเรียงแถวหน่อยครับ ยืนเรียงแถวหน่อยครับ
เออ
กลับมากัน
อ่าครับวันนี้ก็
เราเราจะปิดคลิปนะครับเราจะปิดคลิป
เราก็จบนะครับวันนี้ก็
สนุกสนานครับ
โดนโดนกันทุกคนเนาะแต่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 เราขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวขยับเข้ามา
ใช่เรา
นะครับวันนี้ก็จะพาก็พา
เราขึ้นไม่ได้ครับวันนี้
Cool Zaa มามาเล่นด้วย
ครับ
นะครับนะ แต่วันนี้คน <laughs> เดี๋ยวผมรักครับผมขอหอมแก้มทีนะครับผมขอหอมแก้ม
อ่าหอมแก้มหอมแก้ม นะครับเรารักกันมากครับตกปลาหนองคาย
โอ้ยผมรักครับ
โอ้
ผมรักครับผมขอหอมแก้มทีนะครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับปลารวมของเรานะครับก็มีปล่อยด้วยเนาะบางบางตัวก็ปล่อยเพราะว่าปลานิลนะครับ
อ่า ครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญ อ่าความรู้สึกน้องตี้ก่อนก่อนที่ปิดปิดคลิปอ่าน้องตี้ครับวันนี้ครับ
บอกบอกว่าวันนี้ เฮลวันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่วันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้รู้สึกว่าเจ็บหนัก
เดี๋ยวก๊อฟก๊อฟผมกำลังงงไปก๊อฟก๊อฟมาเลยก๊อฟ
เดี๋ยวเนี่ยโอ้
ก๊อฟมึงเยอะเลย
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
เบื่อเด้อออกไม่
ออกอยู่ออกอยู่
อ่าไหนๆกันไหนๆแล้วเอาข่าวกล่าวความรู้สึกเลยครับ
ครับ ไม่ชนะก็เหมือนไม่ชนะนะครับ จริง
อ่ะคุณครูครับ
ดูดู ขนาดสองแต้มยังโดน
คำเชื่อกันละ
แกงมือดำ
กติกา
ครับสนุกครับวันนี้ก็ มันครับมันมัน
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่กุ้งปิดปิดคลิปนะครับปิดท้ายอ่ะเชิญครับผม
ครับครับ ครับก็ ยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์
การตกปลานะครับคือการพักผ่อนนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันนะครับทำให้เกิดทักษะถืออะไรอย่าไปคิดมากครับตกปลา ได้ปลาไม่สำคัญได้มิตรภาพสำคัญกว่าครับโอเคครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ